เราจะพาทุกคนมาดู น้ำดอกไม้ โอ้ มันเหลืองแล้วมันสุกแล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บไปให้พ่อตาเหลืองแล้วทุกคนมันเหลืองแล้ว น้ำดอกไม้เป็นมะม่วงที่มีผิวที่สวยมากเลย เวลาสุกแล้วเขาจะเหลืองสวยมากเลยนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะเก็บ อันนี้ก็เหลืองแล้ว ก้นเหลืองแล้วทุกคน เราก็จะทยอยเก็บนะคะ เราไม่ได้เก็บครั้งเดียว แต่เขาแก่แล้วล่ะ เพราะว่าเก็บไปไว้บ่มอีกที พ่อเป็นคนชอบกินมะม่วงน้ำดอกไม้ หวานนะคะ ของเราแก่จากต้นก็จะหวาน เหลือเยอะอยู่ อันนี้เขาก็จะเป็นใหม่ เขายังลูกเล็กๆอยู่ อันนี้เป็นทีหลังรอบที่สอง คุณดูเหลืองแล้ว อันนี้แก่จัดแล้ว แก่จัดแล้ว เราก็จะทยอยเก็บนะทุกคนเนี่ย เหลืองแล้ว เราก็จะทยอยเก็บนะคะ น้ำดอกไม้เราไม่ได้ห่อนะจ๊ะทุกคน ไปบ่มนะจ๊ะนี่ก็เหลืองแล้วทุกคนดู เหลืองแล้วนะเนี่ย เราทยอยเก็บข้างล่างก่อน เหลือง อันนี้เหลืองมากเลยทุกคน สุก แต่เขาไม่หล่นนะทุกคน ดูดู ทุกคนดูสิ น้ำดอกไม้เขาผิวสวยมากๆเลยนะคะ เวลาเขาสุกนี่เหลืองสวยมากๆเลย อันนี้คือลูกมันแก่จัด แล้วมันสุก ติดต้น เบิ่งเด้อ แนะนำเด้อ ถ้าคนไหนกำลังอยากจะปลูกมะม่วง ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดทุกคน มันจะเป็นมะม่วงที่อ่อน เขายังไม่แก่จัด แล้วเวลาเรากินสุก มันจะออกไม่หวาน แต่ตัวนี้คือมันสุก แก่จัดแล้วทยอยเก็บนะจ๊ะ อันนี้ผิวสวยมากเลยทุกคนดู อันนี้คือแก่จัดหมดแล้วนะจ๊ะ เวลาเขาสุกเขาจะทยอยสุก จะเอาไปบ่ม บ่มแล้วก็ใส่กล่องไว้ เขาก็จะทยอยสุก พ่อจะเป็นคนชอบกินมะม่วง กินกับข้าวนะจ๊ะ คนแก่ หลังกินข้าวเสร็จแกก็จะกินของหวานเป็นมะม่วงจ้ะช่วงนี้ ดูสิจ๊ะ สีสวยมากๆเลย แนะนำเลยนะจ๊ะ คนไหนที่กำลังอยากปลูกมะม่วง ลองไปหาตอนกิ่ง หรือว่าซื้อต้นที่เป็นต้นตอนกิ่ง ปลูกแค่ปีเดียวเป็นจ้ะ ปลูกแค่ปีเดียวเป็นนะจ๊ะ ร้อยกว่าบาททุกคน ปีแรกของเราก็อาจจะได้ไม่กี่ลูก แต่ปีที่สองเขาก็จะเริ่มดกขึ้น ถ้าเขาสมบูรณ์เนาะ ลองไปปลูกดูนะจ๊ะ พอแล้ว เนี่ยจ้า พอแล้ว